ตอนนี้นะคะพี่ละ กำลังรื้อไข่นะคะตัว ไหนของเรานะคะ
บอนกระดาษด่าง
บอนกระดาษด่างเรามาดูกันว่าไข่หน้าตาเป็นไง อาจารย์เย็นๆพี่กล้องมองไม่ทันเลย ไหนพี่หนูขอดูเรามีไข่เยอะไหมนี่ไงป้าอันนั้นไม่ใช่ ไหนไหนนี่ไงพ่อนี่ไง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  นี่นี่นี่ชัดๆมองชัดๆพ่อต้องเด็ดตรงนี้เพราะหนูเคยรื้อรังสกอตวัต ในนี่นี่มาดูชัดๆนี่นะคะ
นี่
นี่ก็จะออกหน่อให้เรา ตอนนี้ได้กี่อันแล้วเราจะได้กี่ต้นเนี่ย
สี่ มันแตกหน่อให้เราแล้วไงมีเผือกต้นหนึ่งเขียวต้นหนึ่งแล้วก็
นี่
ใช้ได้ต้นหนึ่งนี่อันนี้มีรากเลยนะ
ไหนไหนไหนมีราก อ๋อนี่คือรากเขาใช่เดี๋ยวเขาจะออกยอดตรงนี้พี่
แต่คงจะเป็นต้นจะขึ้นเป็นต้นแล้วไง มันเดี๋ยวนี้มันทำง่ายนะบอนกระดาษนะ เพราะเมื่อก่อนเนี้ย30,000มันจะทำยากนะ
เราคลิปนี้ดูซิว่าเราจะได้บอนกระดาษด่าง ไข่ได้กี่ใบนะคะ เราจะได้ไข่กี่ใบ
เป็น10อะ
เลื่อนช้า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  แวกช้าช้า
ต้นมันเอียงมาแล้วโดนลมพัด นี่
ไหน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  โอ้ใช่
อุ้ย
เยอะเยอะ
ไม่ใช่ราก
หนักไหม
เบาแล้วเนี่ย
โห นี่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
จะเป็น10แล้วอ๋อในดินนี่น่าจะมีอีกนะ
ดูดิ ได้เยอะแล้วนะเนี่ย ในดินนะพี่เราต้องค้นดินให้ดีเลยนะ
ต้องดูอีกที
เมื่อก่อนจากต้นละเท่าไหร่นะ
5,000 ฝ่าเราซื้อมา 5,000 ฝ่าไม่ใช่เหรอ
เราซื้อต้นเล็ก
3,000 ฝ่า
6,000
โอ้ 6,000
แต่ถ้าไซส์เนี้ยไซส์ตั้งแม่เนี่ยเขาขายกัน30,000ปัจจุบันต้นเล็ก300 ถึง 500ก็ยังถือว่าก็มีราคาอยู่นะ300 500เนี่ย ให้ลูกเยอะเลยนะคะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือ การฝักไข่ นะคะ
ต้องใช้ไม้ไก่
ทำไมนะ
ใช้ไม้ไก่ ฟักไข่
แม่ ออมนั่นแหละเดี๋ยวทำให้ดูฟักไข่อะทำแล้วทำตัวไอ้นี่ไง
ตะก้อนกัน
ดากอนใช่ทำดากอนเดี๋ยวเอาตัวอย่างดากอนให้เขาดูก็ได้เนาะว่าฟักออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ตกลงวันนี้ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวต้องดูอีกนี่ขั้นต้นก็12แล้ว
12
ต้องมีอีกอ่ะ เดี๋ยวลอง รื้อดูในนู้นอีกที
ตอนนี้ เตรียมตัวใส่กระถางแล้ว ทำอะไรคะ
ด้วยปุ๋ย
พี่เอาปุ๋ยอินทรีย์ใส่ไปช้อนหนึ่ง
ใส่ไปแล้ววันนี้เป็นคุกไอ้ คุกไปแล้ว คุกไปในเครื่องปลูกแล้ว
คุก เหรอคะ นี่เลี้ยงไข่ให้คุณผู้ชมดูในนี้ ในใบบอนลายใบบอนกระดาษเลยทำไมพี่ต้องตัดใบออกหมดเลยอะ
เดี๋ยวมันก็ หมดอะไม่เหลือเพราะว่า มันคายน้ำมันแห้งไงเดี๋ยวมันแห้งหมดอะ
หรอต้องตัดใบออกเหรอเลยเหรอ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ มีอีกไหมเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวออมาดูใน ถังนะคะ ในกระมังต่อว่าจะมีอีกไหมนะคะ ไม่ยอม เราเลี้ยงมา พ่อเราซื้อมาตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้วได้ปะ พี่ละ
ปีฝ่ามั้งตั้งแต่โควิดอะ
นี่ค่ะจริงๆด้วยในดินนะคะ
2 ปี
จะเจออีกนะคะ ฉะนั้นคุณผู้ชมเราได้ไข่ที่รากแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูในดินนะคะ ว่าจะมีอีกไหมนะคะ เดี๋ยวออมทำเป็นฝั่งๆดีกว่า สแกนเป็นฝั่งไป เพราะว่าโกยมาก่อน ดินที่ดูแล้วก็เดี๋ยวจะปัดไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ต้องเอาทุกเม็ดทุกเม็ดค่ะ
โกยอะมองเห็นเปล่า
มันดำไง เสียดายไม่ได้เลี้ยงมานาน ถึงราคา จะลงก็ไม่เป็นไรคิดบวกไว้ก่อน <laughs> คิดบวกไว้ก่อนว่าเขาก็ให้ลูกเราได้หลายต้นเหมือนกัน โอ้พี่เร็วอะ ตามไม่ทันเลยทำเร็วมาก ถ้าพูดผิดเป็นลอลิงนี่ ไม่ได้เลยนะ ไม่เจอนี่นี่นี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ก้อนหิน
หินภูเขาไฟ
ก้อนหิน
นี่ไงเจอ
โอ้ย เหมือนร่อนทองเอ้าหัก
อุ้ย
นี่เจอแล้ว
รากมันหักเหรอ มันอยู่กับรากนะ
อันนั้นคือรากเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่
สู้
นี่ไม่ใช่
นี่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 เล็ก
ใช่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 
ยังเล็กอยู่ นี่ค่ะมีหัวใหญ่หัวเล็กไหลมานะคะ
นี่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 
นี่
นี่ไง
ให้คุณผู้ชมดู นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงทิ้งแล้ว
ออมว่าออมจะทำไก่นี้พี่ละ
พิษมอสเหรอ
พิษมอสน่าจะขึ้นเร็ว
หมดละ
จริงอ่ะ
เราดินเนี่ยไว้เดี๋ยวว่าถ้ามันมีมันก็งอก
วันนี้พี่ลาพาไปกินอะไร
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวพาไปดู
<laughs> คิดก่อน
<laughs> นี่มัน หน่อมันเหรอ
ต้องพาไปนะ
หน่อมันเหรอ
วันนี้วันอังคารวันหยุด
อ๋อไอ้หน่อต้นเขียวที่ตัดทิ้งไปอ่ะน่าใช่
อ๋อหน่อต้นเขียวใช่ปะ
เขียว
จริง วันอังคารเป็นวันหยุดของสวนเรานะคะเพราะว่าเราฉีดปุ๋ยฉีดยาก็เลยไม่ได้เปิดหน้าร้านนะคะที่สวนออมออร์คิดในวันอังคาร ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาดูสวนออมออร์คิดนะคะ ก็มาได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ8โมงเช้าถึง4โมงเย็นนะคะโทรมาก่อนได้ยิ่งดีเลยโทรมาบอกออมนะคะเบอร์ 0971607065 นะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปคือการฟักไข่นะคะ
มาปลูกไข่บอนกระดาษกันครับนี่ครับ นี่ผมจะใช้ถ้วยเล็กๆเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็
ประหยัดพิษมอส
ครับเราใช้พิษมอสปลูก
ที่สำคัญ นี่ตรงนี้นิดนึงจะได้ดูใกล้ๆนะคะ
นะครับ ลากลง
ขอดูใกล้ๆกล้องเลยตอนลากลง
มันมีหัว กับมีหาง มีโคนนะมีโคนกับมีหัว อย่างเงี้ย มันจะ แตก ตรงนี้ขึ้นไปเป็นต้น
นี่ไงคะชี้ให้ดูเลยเอาตัวอย่างมาให้ดูแล้วที่เราฟักไข่ไว้
เนี่ยอย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ย
ไหนมีตรงไหนที่ขึ้นเขียวๆมั่ง
นี่ไง เนี่ยเริ่มเขียว มันก็เริ่มเนี่ยเริ่มเขียว
เนี่ยค่ะเขียวๆนี่อันนี้เอานิ้วชี้สิคะ
เขียว
เนี่ยค่ะเขียวแล้วนะคะก็จะแตกขึ้นมา แบบนี้เลยนะคะเอาตัวอย่างมาให้ดูจะได้เข้าใจง่ายๆ ตกลงเราได้กี่ต้น
20หรอมั้ง
ว้าว ถ้าเป็นสมัยก่อน20ต้นนี่เรารวยเลยนะ30,000คูณ20ได้เท่าไหร่พ่อ
ไม่ใช่ต้นเมื่อก่อนไข่ใบละพันไม่ใช่จำไม่ได้เหรอ
ไม่เอาดีขายตอนที่ว่ามันโตอีกหน่อยก็ประมาณ 4,000 นะ
3,000 2-3,000
เอา 3,000 นะ 3,000 20เท่าไหร่
60,000เอง
ว้า <laughs> ตอนนี้500
100
500เอาเห็นเขาขายกันอยู่500เนี่ย
ต้นใหญ่นะ500ก็ต้นใหญ่นะ
ก็คือต้นนี่ประมาณนี้
ไหนเนี่ย
เนี่ยใช่
ได้
โนอันนั้นเล็กไปเห็นเขาขายกันอย่างเงี้ยประมาณ 3-4 ใบอ่ะ500แต่ว่าเอาเท่านั้นแหละ
นี่เราได้หนอ เผือกนี่ก็ต้องดูว่ามันเขียวเปล่าถ้ามันไม่เขียวมันก็ไม่รอดอ่ะ
มันลุ้นมากเลยนะคะก็คือว่าบอนกระดาษด่างต้นเดียวเนี่ยพี่มันออกมาแบบเขียวล้วนเลยต้นนึง ขาวล้วนเลยต้นนึงเขียวตัดทิ้งไปแล้ว
แล้วก็ ตอนนี้ ด่างใช้ได้หน่อย
ใช่
นี่ต้องใส่ไข่
ทำไมอ่ะ
ใส่เปลือกไข่ไม่ใช่เหรอที่มันจะช่วยให้มัน
อ๋อใช่ค่ะต้องเอาเปลือกไข่ไก่อ่ะไปตำ
ต้องตำ
ใช่ค่ะไปตำแล้วก็โรยผง
ช่วยให้มันเขียวขึ้นหน่อย
ใช่ค่ะมันด่างของที่สวนอ่ะมันด่างเกินไปแต่ว่าพอใบมันช้ำๆอ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องทิ้งนะเพราะว่า ถ้าตัวลำต้นมันยังอยู่อ่ะมันจะแตกขึ้นมาให้เรื่อยๆจนต้นเขาอ่ะจะรับสภาพที่อยู่ที่บ้านเราได้แล้วเขาก็จะแข็งแรงโตขึ้นมาให้เราเองนะคะ
ใช่ขาวๆมันจะโตช้านะ
อืม
ขาวๆมีขาวๆเยอะมันจะโตช้า
ใช่ นี่เราก็รอกันมานานอะ แต่โชคดีที่ว่าเราเป็นคนที่ชอบต้นไม้อยู่แล้ว ก็เลย โอเค ลูกมาไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็มีไม้สวยๆเลี้ยง นะคะ
ต้นใหญ่ๆมันก็สวยนะแต่ตรงนี้นะนี่
เดี๋ยวออมเอารูปให้ดู เดี๋ยวออมเอารูปตอนที่ยังไม่ตัดอ่ะ ใครมาก็ถ่ายรูปกับต้นนี้นะคะ เอารูปให้ดู เมื่อเช้าอ่ะตัด พี่ลาตัดเลย ออมเจอ อ้าว ตัดใบมาแล้ว ออมถ่ายไม่ทัน ออมเลยฟ้ากล้องมาถ่ายคลิปก่อนเลย จะได้มีคอนเทนต์นะคะ <laughs> พิสมอสเนี่ยนะคะ เวลาเพาะเมล็ดพืชนะคะ หรือต้องการเพาะอะไรเนี่ย เราใช้พิษมอสเนี่ย มันจะเติบโตได้เร็วและไวมากนะคะ
มันจะเป็นง่ายกว่า
ใช่ มันจะเป็นง่ายว่า การที่เราจะประหยัดก็คือเราใส่กระถางเล็กอะ จบ แล้วก็เราคงไม่อบนะคะ เพราะว่าออมเคยอบแล้ว
เน่า
เน่า <laughs> อากาศเมืองไทยมันร้อนนะคะ ขนาดมีตู้อบ บางทีก็เน่าค่ะ นะคะ ออมก็คิดว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ในรังกล้วยไม้ เอาไว้ในร่มสัก 14 วัน แล้วก็ไปไว้ในรังกล้วยไม้นะคะ
ไม้ด่างเนี่ยถ้าเราอบเนี่ยต้องทำใจเลยคือใบมันจะช้ำน้ำอย่างตัวเนี้ย
ใช
ใบเนี้ย่ช้ำน้ำเลยแต่ว่ามันรอด
ก็คือเราต้องเอารากและลำต้นไว้ก่อน
เพื่อให้รากมันแข็งแรง ให้มันแข็งแรงไงเนี่ยแล้วเราก็พอมันช้ำน้ำมันก็เหลือใบหนึ่งแล้วก็เลี้ยงแห้งก่อนเอามาข้างนอกเดี๋ยวพอไม่แข็งแรงแล้วเราค่อยบำรุงเดี๋ยวมันก็ เจริญเติบโตดีป่ะ
ออมคิดว่าเผือกออมเนี่ยก็ไม่น่ารอดหรอก แต่ว่าพอดีว่าเราเด็กๆอ่ะจะมาปลูกต้นไม้ที่สวนกัน ก็ไว้ให้เด็กดูว่าไม้เผือกเป็นยังไงนะคะ ก็เลี้ยงไปให้พี่ละเลี้ยงไปเพื่อเด็กอยากเห็น
แต่ดูมันมีเขียวๆหน่อยนะน้ำเผือกอะดูที่โคนอะ
หรอ
เขียวๆหน่อยอาจจะดีก็ได้
ก็ใส่ไข่ไง
ใส่ไข่
ใส่เปลือกไข่ พี่ว่าวงการไม้ใบเนี่ยจะดีขึ้นไหม
หมดแล้ว หมดแล้วตอนนี้มันเป็นกระแสทุกอย่างเป็นกระแสหมดละมารูปเดียวแล้วก็ไป ไม้ได้แค่บางตัว
ที่จะไปอ่ะเนาะ
ที่ ที่อย่างไอ้พวก อัมโบเนี่ยราคาก็ตกมาไหมแต่ก็ยังแพงอยู่อัมโบไอ้ไทคอนเนี่ยแต่ถ้าเป็นพวกไหลเนี่ยเห็นไหมอย่างเราเนี่ยต้นเดียวเนี่ยมีแป๊บตัดแป๊บเดียวเป็นร้อยต้นไปแล้วเห็นไหมมันเยอะเกินไปไง
ไทคอนอะยังไงราคาถ้าเกิดไลฟ์เทพจริงอะราคาไม่ตกหรอกพี่เพราะว่าจากที่เราทำแล้วอะฟาลายมันจะเทพได้เนี่ยมันยากนะ
มันนานนะ
มันนานมันนานแล้วมันต้องตัดหลายข้อต้นไม้ที่ว่าเป็นข้อข้อเนี่ยนะคะจากที่ออมลองตัดดูเนี่ย ยิ่งตัดยิ่งสวย
มัน เผยต้นใหม่ที่มันแตกมาเนี่ยมันไปอยู่ตรงไอ้ลายด่างอะนะจะสวยอะนะ
ถ้าเราเจอต้นนั้นเราจะได้ราคาก็คือไทคอนเนี่ยจะไม่ตกหรอกถ้าเกิดสวยจริงนะแต่ถ้าใบไม่สวยอะราคาลงแต่ลงมาน้อยก็ยังถือว่าในภาวะที่รับได้ อย่างออมิวตอนเนี้ย เมื่อก่อนซื้อมาต้นแม่8,000ยอดเล็กๆก็2,500เดี๋ยวนี้ไปเจอยอดเนี่ย ที่จะรู้จักเนี่ย200บางที่300เดินบางที่300กลับไปสู่ราคาเดิมนะคะ
ความเป็นจริง
กลับไปสู่ความเป็นจริง เราปลูกต้นไม้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยอองกับพิระนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปหาของอร่อยๆนะคะ ย่านราชบุรีราชบุรีของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ใกล้ๆสวนนะคะ โอ้จัดไป แบบจุกๆเลย แบบจุกๆเลย ใครอีก ใครอีก ถ้าชอบคลิปเราแบบนี้นะคะ ต้นไม้นะคะ การกินนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ อย่าลืมติดตามช่องพี่พูน Channel นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ